สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับล้อโตอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยล้อโตไม่ได้มานำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของการทำเหยื่อตกปลานะครับ แต่ว่าจะฉีกไปอีกแนวหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำ ตู้พ่นสีม่านน้ำ นะครับ โดยหลักๆแล้วในเรื่องของตู้พ่นสีม่านน้ำเนี่ย นะครับ จะใช้กันในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของการทำสีรถยนต์เป็นหลักนะครับเท่าที่เจอนะฮะ ราคาเนี่ยค่อนข้างแพง นะครับ หรือว่าเป็นตู้ตู้บูธเองเนี่ยเท่าที่ ล้อโตเคย สอบถามราคามันเนี่ยก็ค่อนข้างหลายหมื่นนะครับ ล้อโตก็คืออยากได้ตู้ชนิดเนี้ย มาใช้งานที่บ้านเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีในเรื่อง ของ พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับก็คืออยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็มีพื้นที่บ้านเนี่ย ค่อนข้างติดกันเวลาทำสีก็กลัวในเรื่องของละอองสีเนี่ย ไป ฟุ้งกระจายใส่ข้างๆบ้านนะครับเดี๋ยวก็จะมีในเรื่องของปัญหา ต่างๆตามมานะครับ ก็เลย คิดค้น ออกแบบ ตู้ตัวนี้ขึ้นมานะครับตามความคิดของตัวเอง นะครับผมก็รายละเอียดก็จะคร่าวๆก็ ต้องขอโทษนานาด้วยที่ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยในเรื่องของรายละเอียดได้ทั้งหมดนะครับ ตู้ตัวนี้นะครับก็หลักๆเลยเนี่ยกว้าง แปดสิบ สูง เก้าสิบ และ ความลึกเข้าไปเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เซนนะครับด้านในที่เห็นเนี่ยที่เป็นช่องว่างๆอยู่ในบริเวณ อยู่ในบริเวณแถวเนี้ยนะครับตรงเนี้ยคือเป็นตัวรองรับน้ำ จากท่อมุมนี้นะครับ ผมจะใช้วิธีการปั๊มน้ำจากตัวด้านล่างเนี่ยนะครับ ปั๊มน้ำจากตัวด้านล่างตรงนี้เนี่ย โดยปั๊มเป็นปั๊มอควาเรียมหรือปั๊มตู้ปลานะครับซึ่งมีแรง ปั๊มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผมก็เพียงพอต่อ ตู้ขนาดนี้นะครับ ผมก็จะต่อง่ายๆนะครับผม ขึ้นด้านข้างนะครับแล้วก็ไปข้างบน ตัวนี้เนี่ยก็ จะมีช่องว่างของ ให้พัดลมดูดอากาศด้านบนเนี่ยได้ดูดอากาศลงไป ได้ดูดอากาศช่วยด้วยนะครับผมก็คือช่องตรงนี้ ในขณะที่น้ำไหลลงนี่เนี่ยมันก็พัดลมจะดูดอากาศไปข้างหลังนะครับซึ่ง ตัวข้างหลังเองเนี่ยผมก็ได้ใส่ระบบพ่น น้ำ แบบพ่นละอองน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับตัวด้านบนจะสังเกตว่า จะมีตัวพัดลมสีดำๆตัวเนี้ยสำหรับดูดอากาศนะครับผม นะฮะหลังตู้เนี่ยก็จะรกนิดนึงนะครับอันนี้คือห้องทำงาน จริงๆนะครับส่วนไอ้เจ้าโมเดลนี้เนี่ยก็นะครับอันนี้คืองานอดิเรกส่วนหนึ่งละ คราวนี้เราจะมาดูในเรื่องของหลักการทำงานของตัวนี้นะครับจะเริ่มแล้วนะครับผม เปิดปั๊มกับ ตัวดูดน้ำร่วมกันนะครับ ก็รอสักนิดหนึ่ง โอเค ตอนนี้น้ำมาแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะลองพ่นในสี นะครับง่ายที่สุดเลยคือสีเหลือง นะครับสังเกตดูนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือหลักการทำงานง่ายๆนะครับ เมื่อเราพ่นลงไปเนี่ยสีมันก็จะตกลงไปสู่ถาดข้างล่างนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือตะกอนของของเอ่อของสีนะครับ เราสามารถที่จะตักทิ้งได้ นะครับ เอ่อตัวนี้ ราคาไม่แพง นะครับก็ เอ่อล้อโตได้พัฒนาแล้วก็ ออกแบบแล้วก็พัฒนาด้วยตัวเองนะครับ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดขออุบไว้นิดนึงนะครับผมต้องขอโทษนะจริงๆแต่ตัวนี้เนี่ย ใช้งานได้ดีแน่นอน ครับผมยังไงก็ฝากตู้บูธพ่นสีแบบม่านน้ำ ไว้ให้นานาชมด้วยครับผม ขอบคุณครับ